ทางเพื่อความเป็นสหายแห่งพรหม มานพ ก็ทางเพื่อความเป็นสหายแห่งพรหมเป็นอย่างไรเล่า มานพ ภิกขุในธรรมวินัยนี้มีจิตประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งทิศที่สองที่สามที่สี่ก็เหมือนอย่างนั้น ทางเบื้องบนเบื้องล่างและเบื้องขวาง เธอแผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้นในที่ทั้งปวงแก่สัตว์ทั้งหลายทั่วหน้าเสมอกัน ด้วยจิตอันประกอบด้วยเมตตาเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแล้วแลอยู่ เมื่อเมตตาเจโตวิมุตติอันภิกขุนั้นเจริญแล้วอย่างนี้ กรรมชนิดที่ทำอย่างมีขีดจำกัดย่อมไม่มีเหลืออยู่ไม่ตั้งอยู่ในนั้นก็ฉันนั้น มานพเปรียบเหมือนคนเป่าสังผู้มีกำลังย่อมเป่าสังให้ได้ยินได้ทั้งสี่ทิศโดยไม่ยากฉันใด ในเมตตาเจโตวิมุตติที่เจริญแล้วอย่างนี้ กรรมชนิดที่ทำอย่างมีขีดจำกัดย่อมไม่มีเหลืออยู่ไม่ตั้งอยู่ในนั้นก็ฉันนั้น แม้ข้อนี้ก็เป็นทางเพื่อความเป็นสหายแห่งพรหม มานพ ภิกขุในธรรมวินัยนี้มีจิตประกอบด้วยกรุณาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งทิศที่สองที่สามที่สี่ก็เหมือนอย่างนั้น ทางเบื้องบนเบื้องล่างและเบื้องขวาง เธอแผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้นในที่ทั้งปวงแก่สัตว์ทั้งหลายทั่วหน้าเสมอกัน ด้วยจิตอันประกอบด้วยกรุณาเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแล้วแลอยู่ เมื่อกรุณาเจโตวิมุตติอันภิกขุนั้นเจริญแล้วอย่างนี้ กรรมชนิดที่ทำอย่างมีขีดจำกัดย่อมไม่มีเหลืออยู่ไม่ตั้งอยู่ในนั้นก็ฉันนั้น มานพเปรียบเหมือนคนเป่าสังผู้มีกำลังย่อมเป่าสังให้ได้ยินได้ทั้งสี่ทิศโดยไม่ยากฉันใด ในกรุณาเจโตวิมุตติที่เจริญแล้วอย่างนี้ กรรมชนิดที่ทำอย่างมีขีดจำกัดย่อมไม่มีเหลืออยู่ไม่ตั้งอยู่ในนั้นก็ฉันนั้น แม้ข้อนี้ก็เป็นทางเพื่อความเป็นสหายแห่งพรหม มานพ ภิกขุในธรรมวินัยนี้มีจิตประกอบด้วยมุทิตาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งทิศที่สองที่สามที่สี่ก็เหมือนอย่างนั้น ทางเบื้องบนเบื้องล่างและเบื้องขวาง เธอแผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้นในที่ทั้งปวงแก่สัตว์ทั้งหลายทั่วหน้าเสมอกัน ด้วยจิตอันประกอบด้วยมุทิตาเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแล้วแลอยู่ เมื่อมุทิตาเจโตวิมุตติอันภิกขุนั้นเจริญแล้วอย่างนี้ กรรมชนิดที่ทำอย่างมีขีดจำกัดย่อมไม่มีเหลืออยู่ไม่ตั้งอยู่ในนั้นก็ฉันนั้น มานพเปรียบเหมือนคนเป่าสังผู้มีกำลังย่อมเป่าสังให้ได้ยินได้ทั้งสี่ทิศโดยไม่ยากฉันใด ในมุทิตาเจโตวิมุตติที่เจริญแล้วอย่างนี้ กรรมชนิดที่ทำอย่างมีขีดจำกัดย่อมไม่มีเหลืออยู่ไม่ตั้งอยู่ในนั้นก็ฉันนั้น แม้ข้อนี้ก็เป็นทางเพื่อความเป็นสหายแห่งพรหม มานพ ภิกขุในธรรมวินัยนี้มีจิตประกอบด้วยอุเบกขา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งทิศที่สองที่สามที่สี่ก็เหมือนอย่างนั้น ทั้งเบื้องบนเบื้องล่างและเบื้องขวาง เธอแผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้นในที่ทั้งปวงแก่สัตว์ทั้งหลายทั่วหน้าเสมอกัน ด้วยจิตอันประกอบด้วยอุเบกขาเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแล้วแลอยู่ เมื่ออุเบกขาเจโตวิมุตติอันภิกขุนั้นเจริญแล้วอย่างนี้ กรรมชนิดที่ทำอย่างมีขีดจำกัดย่อมไม่มีเหลืออยู่ไม่ตั้งอยู่ในนั้นก็ฉันนั้น มานพเปรียบเหมือนคนเป่าสังผู้มีกำลังย่อมเป่าสังให้ได้ยินได้ทั้งสี่ทิศโดยไม่ยากฉันใด ในอุเบกขาเจโตวิมุตติที่เจริญแล้วอย่างนี้กรรมชนิดที่ทำอย่างมีขีดจำกัดย่อมไม่มีเหลืออยู่ไม่ตั้งอยู่ในนั้นก็ฉันนั้น แม้ข้อนี้ก็เป็นทางเพื่อความเป็นสหายแห่งพรหม